วันนี้นางฟ้ามีข้อความอะไรจะบอกคุณ คุณจะได้พบความมหัศจรรย์ คุณจะมีความโดดเด่นและเปล่งประกาย ผู้คนจะให้ความสนใจในตัวคุณ ขอให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่างานหรือคนรัก ให้คุณอยู่กับปัจจุบัน และคุณจะได้รับการเฉลิมฉลองในวันข้างหน้าของคุณ ขอให้คุณสนุกกับการเป็นผู้นำ การที่คุณแบ่งปันเสียงหัวเราะจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป ความรักคือแสงตะวัน ความรักจะเป็นแสงนำทางให้คุณ คนที่มีคนรักคู่ครอง ยิ่งคุณใส่ใจคนรักของคุณมากขึ้นเท่าไหร่ ความรักของคุณก็ยิ่งแข็งแกร่งและเหนียวแน่นมั่นคงมากขึ้นเท่านั้น คนรักของคุณจะช่วยเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณ จะช่วยผลักดันให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณจะมีเทวดานางฟ้า เพื่อนฝูง กัลยาณมิตรที่ดี ที่เข้ามาช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จมากขึ้น คนที่ทะเลาะกันจะกลับมาคืนดีกัน คนโสดมีโอกาสจะได้เจอคู่ ให้คุณมีความหวังในความฝันของคุณ เพราะชีวิตมักจะมีเรื่องท้าทายเข้ามาเสมอ ยิ้มให้กับชีวิต บางครั้งคุณจะต้องรอจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ในช่วงเวลาที่คุณรอ ก็ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ โอเค สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมนี้ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ